ไม่มีตังค์อยู่แล้ว เอ้เมื่อวานท่านอนุพงศ์มาพูดถึงเรื่องเยียวยาป่ะ ไม่พูดถึงใช่ป่ะ
พวกอะไรเนี่ยครับ
อ๋อไปโดนเองใช่ป่ะ
ในร้านเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับน้ำ
น้ำนั่นแหละ ตอนตอนที่ท่วมเยอะๆใช่ครับ
อ๋อ
สี่ห้องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สิบประตูพังเสียหายหมด
หมายถึงว่าเครื่องไฟฟ้าเสียหาย
เดี๋ยวก่อนเจ้ายายจะบอกคือกันเนอะ รถทหารที่เข้าออกเข้าออกสี่แห่งๆนี่นะ
อ๋อคลื่นมันก็คลื่นมันซัด
เมียของไหลออกนี่ยะลูกยายมาซ่อมนี่สามวันเนี่ยมาแล้วนี่ที่ข้างหันหลายห้องนี่
อ๋อ เข้าใจ
มันเอะมันมาต้มหน้ามันเข้าเนาะแล้วก็ประตูมันพังมานั่นเปิดมาได้กันแล้ว
คือคือมันไม่ได้เสียหาย
เสียกะ
น้ำน้ำน้ำก็เสียหายจากส่วนหนึ่งแล้วก็มาโดนรถเอ่อรถรถราชการรถราชการรถราชการเขาไม่ได้ตั้งใจ
เจ้ารถทหาร แม่น
อ่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ต้มไปประตูมันเข้าไปของก็ร้อยออกไปเออ
หอยก็ลอยออกของก็เสียหายหมด
แม่น
ทิ้งไม่หมดยัง
หมดแล้วกะ
หมดละ
จากพันขาย
เสียหายประมาณเท่าไหร่กี่แสนกี่แสน
เก้าบาท ประมาณสัก ที่สักสี่ล้านนี่สักห้าแสนนี่
ห้าแสน
เจ้า
ก็ทำเรื่องสรุปมาแล้วก็รวมกันเนี่ยสมมติสมมติจะไปพูดดีๆเขาจะให้เหรอเขาไม่ให้หรอก เขาบอกว่าเราไม่เดือดร้อนเห็นหน้ายิ้มยิ้มอยู่แม่ค้าร้านบอกโดนไปห้าแสนหน้ายิ้มยิ้มบอกเขาไม่สบาย
เดี๋ยวนี้
หายหนัก
อ่าเริ่มแรกแล้วก็รุนแรง
ค่ะ
เพราะว่าอันนั้นด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นพื้นที่ค้าการค้า
ค่ะ
ร้านแรกบอกเสียห้าแสน
ใช่
คือหลักแสนถึงหลักล้านค่ะ
มันต้องหลักแสนขึ้นไปหมด
ใช่แล้ว
สินค้าเนี่ยเสียกันอะหลักแสนถึงหลัก
เมื่อวานพลเอกอนุพงศ์เดินมาตรงนี้ป่ะ
อ่าถึงสามแยกครับ
ถึงสามแยกค่ะเขามัน
แล้วเราได้บอกไหมว่าใครชดเชยเยียวยาเรา
ไม่มีใคร
แกผมผมเนี่ยเป็นคนพูด
อ่าแล้วแกว่าไง
แกว่าให้ ฝากไปทางอะไรถึงนายกนายกเอ่อเทศมนตรีนายกอะไรเนี่ยนายก
อ๋อ
นายกเอ
ให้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 บอกเขาจะบูรณาการให้อะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่ามันต้องมันต้อง
เขาจะเอาอย่างไปส่งบัตรประชาชน
ก็ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอารวมรวมกันก่อนสิรวมรวมกันก่อนแล้วก็ คือปรึกษาหารือกันเอาเฉพาะของเราก่อนว่าของเราเสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
อ่าเอาเป็นไปตามความเป็นจริงมีคนยืนยัน
เจ้า
เออแล้วก็
กันเนี่ยกันเนี่ย
แล้วก็รวมกันทุกหลังรวมกันทุกหลังเลย
เจ้า ประตูนี่เสียหมดสี่ห้อง
แล้วก็เก็บรวบรวมเอกสารทุกคนเพราะทุกคนเสียหายกันหมด
เจ้าเสียหายหมด
ให้นายกเทศมนตรีคนเอ่อชุดหนึ่งให้ผมชุดหนึ่งแล้วผมก็จะไปด่ารัฐบาลแทน
เอา
เออแล้วก็จะไถเงินมาให้พวกเรา
เจ้า
โอเค
เจ้าขอบคุณเจ้าถ้าอีก็ดีแล้วเนาะ
ครับ โอเคครับ
เจ้า
ให้ปูน ครับ เอ๊ะท่านนายกอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆ
นี่ครับนายก
นายกมาเลยเนาะ
นายกมีสองนายก
นายกเทศมนตรีป่ะครับ
นายกเทศบาล
เทศบาลนี้ป่ะครับ
ไม่ครับผม อันนี้นายกอบต อบต
คนละที่กันไหม
ครับผม
อ๋อ
ช่วยงานครับผม
นึกว่าที่เดียวกัน
นายกไทยนะนายกไทย
นายกต่อแล้วต่อแล้ว
นึกว่านกนึกว่านายกเทศบาลแม่สาย
แล้วไปไปทางไหนไม่รู้
ไม่ไม่ผมจะถามเรื่องเยียวยาไงก็ก็เห็นว่าคือมันเป็นน้ำป่านะมาจากพม่านะครับเพราะว่าอีกอย่าง แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำสายเนี่ย โดยเดิมทีเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วมันกว้างแต่ตอนนี้มันถูกลุกลุกลำน้ำมาทั้งสองฝั่งทำให้ลำน้ำมันแคบลง เมื่อลำน้ำมันแคบลงเนี่ยน้ำตามธรรมชาติที่มันมาทุกปีอยู่แล้วเนี่ย เป็นเป็นน้ำตีนเขาที่ไหลบ่ามาเรื่อยๆเนี่ย ซึ่งมันก็จะทะลักไปซ้ายไปขวานะครับ แล้วในเทศบาลอำเภอแม่สายเนี่ยมีหลายเทศบาลมีหลายอบตด้วยกันก็ทำพนังกั้นน้ำขึ้นมาในฝั่งของฝั่งไทย แต่มันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนัก แล้วก็เผอิญว่าครั้งนี้มันต้องเมตรแปดสิบด้วยกันนะฮะเกือบเขาเรียกว่าตรงริมริมแม่น้ำนี่ชนชนเขาเรียกว่าชนสันสันสันไอสันสะพานเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขคือตอนนี้ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรด้วยกันริมฝั่งที่ฝั่งไทยนะ ตรงตรงริมฝั่งของแม่น้ำสายเนี่ยของฝั่งไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่ะมันไม่มีทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะครับเป็นการลุกลำน้ำเข้ามาทำให้ลำน้ำมันแคบลง มันก็มีวิธีการแก้ไขอยู่สองแบบด้วยกันคือหนึ่ง คือถ้าเราไม่ไม่ได้คิดจะให้ประชาชนเขาย้ายที่ออกไปนะเป็นการเช่าที่ตรงริมริมเอ่อเขาเรียกว่าลุกลำน้ำมา เราก็ต้องทำพนังกั้นน้ำที่สูงขึ้นประมาณสักสองเมตรห้าสิบแต่ต้องเป็นพนังกั้นน้ำที่ต้องขั้นค่อนข้างแข็งแรงด้วยกัน เวลาน้ำป่ามันมามันแรงมากก็กลัวว่าจะปะทะไม่ไหวนะครับแต่ถ้า ต้องการแก้ไขปัญหาระยะยาวเราก็อาจจะต้องขยับ บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่มาปลูกมาปลูกทับลำน้ำเดิมออกไปแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็มีการชดเชยเยียวยากันไปนะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย การท่วมครั้งนี้เมื่อวันสองวันสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ท่วมนานประมาณสักสิบชั่วโมงด้วยกัน น้ำน้ำตีนเขาพวกนี้มันจะท่วมไม่นานมันจะท่วมแป๊บเดียวแต่ก็แล้วก็ไหลบ่าไปแต่ละตำบลแต่ละตำบล ในเทศบาล อำเภอแม่สายในตำบลตำบลแม่สายเนี่ยท่วมประมาณสักเว้นประมาณแค่สามตำบลแค่นั้นนอกนั้นก็ท่วมหมดนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ตลาดอะไรนะตลาดจอยจอยนะสายลมจอยเนี่ย ก็จะเสียหายค่อนข้างเยอะ เสียหายตรงที่ว่าคือเสียหายคือร้านค้าต่างๆก็เสียหายบางร้านก็เสียหายห้าแสนบางร้านก็เสียหายสองแสนสามแสนหนึ่งแสนก็เสียหายลดหลั่นกันไป คือในมุมของผมก็ได้คุยกับพี่น้องประชาชนไปแล้วว่า ให้ทำเอกสารเนี่ยรวบรวมกันมาทั้งทั้งเส้นเลยทั้งสายในพื้นที่สองกิโลเมตรเนี่ย ว่ามีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเนี่ยเสียหายอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เมื่อเสียหายเสร็จพวกส่งส่งให้เทศบาลชุดหนึ่งเอ้ส่งให้นายไอ้ผู้ว่าชุดหนึ่ง แล้วก็ส่งให้ผมอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ผมก็จะคุยกับรัฐบาลให้ ต่างคนต่างคุยช่วยกัน เพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยเราเสียหายห้าแสนรัฐบาลชดเชยเยียวยาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีสองแสนห้าหรือสองแสนสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเหมือนกับน้ำท่วม พื้นที่เกษตรกรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะว่าเขาเสียหายกันเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมันพอมันเสียหายปุ๊บมันไม่มีใครรับผิดชอบอ่ามันไม่มีใครรับผิดชอบ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้แก้ไขปัญหาเยียวยาเพื่อให้ผ่อนผ่อนหนักเป็นเบาด้วยกัน นี่ก็จะรับเป็นธุระให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่สายที่เกิดอุทกภัยครั้งนี้ อ่าก็เดี๋ยวประสานผู้ว่าประสานนายอำเภอแล้วก็ประสานผมโดยตรงด้วยมันจะได้ไปด้วยกันเพราะเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยก็มาแล้วถูกป่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมาแค่แป๊บเดียวอาจจะดูข้อมูลไม่ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นัก ก็ก็จะช่วยอีกทางหนึ่งนะฮะอย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบาด้วยกันเพราะมันเป็นแม่น้ำตามธรรมชาตินะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดนน้ำท่วมโดนค่าไฟเพิ่ม